เรามาอีกที่หนึ่งแล้วครับทุกคนก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญเหมือนกันนะที่มีอายุมากกว่า100 กว่าปีนะครับที่นี่ก็คือวัดเลขธรรมกิตติ์นะครับจะเป็นซุ้มประตูเป็นรากไม้เหมือนกันนะครับแล้วก็วัดเนี่ยเขาจะอยู่ติดกับธรรมชาติเลยนะฮะขับรถมาไม่ไกลครับจากวัดเมื่อกี้นี้นะครับ ก็จะมาเจอกับวัดเลขธรรมกิตติ์นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปประตูกาลเวลาทุกคนนะครับก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นซุ้มนะที่เป็นรากไม้เกาะกำแพงนะครับอายุกว่า151 ปีเลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน เรากำลังจะข้ามประตูกาลเวลาแล้วฮะ ก็ทางวัดทำไว้ได้สวยมากนะครับมีต้นไม้ไม้ประดับเยอะเลยมีความร่มรื่นร่มเย็นนะครับตรงนี้เขียนว่าประตูกาลเวลานะครับก็เชื่อกันว่านะครับคนที่มาลอดประตูโบสถ์เก่าแก่นี้เนี่ยก็จะขอนะครับในเรื่องของการงานการค้าขายธุรกิจกิจการตอนนี้เรายังไม่เจอเลยนะเดี๋ยวเราข้ามประตูกาลเวลาก่อนนะครับ ธรรมชาตินะต้นไม้เยอะมาก อยู่ข้างๆกับพระอุโบสถ นี่นะครับประตูกาลเวลา โอ้นี่ก็ ต้นไม้ทั้งนั้นเลยนะครับใบไม้หล่นนี่คือเป็นสีชมพูเลยนะ ไม่แน่ใจว่าดอกไม้เนี่ยชื่อว่าอะไรนะครับก็หล่น ทำให้เกิดความร่มรื่นแล้วก็เกิดสีสันที่สวยงาม มีการจัดสวนต้นไม้นะครับร่มรื่นมีทั้งกล้วยมีต้นไม้นานาชนิดเลยแล้วก็มีซุ้มทางเดินนะครับที่สวยมากๆเดี๋ยวเราเข้าไปดู โบสถ์เก่าแก่กันนะครับว่าเป็นยังไง ในระหว่างทางนะตอนเราเดินเข้ามานี่นะครับเขาจะมีลูกศรให้เดินนะครับให้ไปเข้าด้านหน้าประตูนะครับแต่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นด้านหลังของประตูโบสถ์นะครับอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยมีเขาเรียกว่าอะไรอะล้อมด้วยต้นไม้แล้วก็รากต้นไม้นะฮะที่ปกคลุมอุโบสถเก่าไว้เดี๋ยวเราเดินไปตามลูกศรนะครับตรงนี้จะเป็นป่าทั้งนั้นเลยนะฮะ เดินตามลูกศรสีขาวแบบนี้เลย ตรงนี้เจอกับศาลเจ้าแม่อะไรสักอย่างนะเป็นศาลเจ้าที่นะครับมีชุดไทย นะฮะมีน้ำแดงถวายแล้วก็เดี๋ยวนี่ครับลูกศรสีขาวเราตามทางไปเลยนะครับเขาทำทางเดินไว้ให้สะดวกสบายนะ แล้วก็ต้นไม้นะครับสูงนะฮะสูงต่ำสลับกันไป แต่เราเดินเนี่ยเราจะได้เห็นละนะฮะเห็นด้านข้างของพระอุโบสถนะครับ เราเดินตามทางไปเนาะ โหมาวันธรรมดาครับ ไม่ค่อยมีคนถือว่า ส่วนตัวแล้วเงียบสงบมากนะครับวัดเลขธรรมกิจอ๋อเขาจะมี วิหารด้วยนะสร้างไว้แบบว่าเป็นอันใหม่ที่เขาสร้างนะครับ นี่ฮะทางเดินเต็มไปด้วยต้นไม้มีกรอบรูปไว้ให้ถ่ายรูปด้วย เห็นไหม ทำไว้เป็นที่ท่องเที่ยวได้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นสถานที่เขาเรียกโบราณสถานสำคัญเลยแล้วก็เก่าแก่นะครับของจังหวัดนครนายกนั่นเองนะครับที่นี่คือวัดเลขธรรมกิตติ์ นี่ดอกไม้ สวยมากนะครับ อันนี้คุณนายตื่นสายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ไม่รู้ว่าชื่อนี้หรือเปล่าแต่ว่าโหสวยครับ หลากหลายสีเลยเนี่ยมีแบบสีชมพูสีแดงสีเหลืองอะไรเต็มไปหมดเลย ตอนนี้ดุ๊กอยู่ด้านหน้านะครับ ซุ้มประตูพระอุโบสถเก่าแล้วนะฮะอายุ 151 ปีนะคาดว่านะครับจากข้อมูล ตรงนี้เราอยู่ด้านหน้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระขอพรนะครับ ด้านนู้นก่อนนะครับแล้วก็เป็นเสด็จพ่อร.5ด้วย เดี๋ยวเราขอพรตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะมาลอดซุ้มประตูโบสถ์กันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเข้าไปไหว้พระพุทธรูปก่อนนะครับ แล้วก็เสด็จพ่อร.5ส่วนด้านหลังนี้ก็จะเป็นซุ้มประตูครับ เดี๋ยวเรามาลอดกัน นี่นะครับ สวยงามมาก ตอนนี้ก็อยู่ด้านในนะครับ ก็จะเป็นพระพุทธรูปปางประจำวันเกิดแต่ละวันเกิดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปางต่างๆนะครับ วันอาทิตย์วันพุธนะฮะวันจันทร์วันอังคาร นี่ครับเดินวนมาตรงนี้อาจจะเป็นปรางพระนาคปกนะครับ ส่วนตรงกลางนั้นนะครับ ก็จะเป็นเสด็จพ่อร.5แบบนี้เลย นะครับ ท่านจะอยู่ตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะ ขอพรนะครับ แล้วลอดประตูโบสถ์ไปด้วยกันนะครับ อันนี้เราอยู่ด้านหน้าเนาะกำลังจะลอดไป ก็ให้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ คือตามที่ได้ข้อมูลมานะครับ ให้เราอธิษฐานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะเรื่องการงานการเงินอะไรอย่างนี้นะครับ อธิษฐานได้เลย เสร็จแล้วเนี่ยตั้งจิตดีๆ แล้วแตะ ตรงซุ้มประตูด้านบนนี้นะครับ เป็นตรงรากไม้เนี่ยนะฮะแตะเข้าไปแล้วเดินผ่านเข้าไปนะครับ ก็จะเกิดความเป็นสิริมงคลนะครับ เดี๋ยวเรามาขอพรด้วยกันเลยนะครับ คนที่ดูอยู่ในช่องดุ๊กพาไปก็ขอให้ได้รับพรนี้กันแล้วกันนะครับ อธิษฐานไปพร้อมๆกันนะ สาธุ โอเครอดมาแล้วนะครับ รู้สึกเย็นนะครับ รู้สึกเย็นใจเพราะว่าด้วยอากาศด้วยเนาะต้นไม้แล้วก็ที่ดุ๊กแปลกใจเลยนะคือเป็นหน้าร้อนฝนไม่ตกนะครับแต่ว่ามอสเฟิร์นเนี่ยตาม อิฐเนี่ยตามซอกหินนะครับมันจะขึ้นเป็นสีเขียวๆนะ อย่างเนี้ย อย่างเงี้ยคุณนายตื่นสายก็จะแบบสีสันสดใสเลยแล้วก็นะครับตามเนี้ยจะขึ้นเป็นสีเขียวๆเป็นมอสสีเขียวๆเห็นปะ นี่นะครับเป็นดอกไม้อย่างนี้นะฮะ แล้วก็เนี่ยจะขึ้นเป็นมอสเป็นเฟิร์นสีเขียวๆตามซอกอิฐซอกปูนนะครับแล้วก็ต้นไม้เนี่ยเห็นไหมขึ้นตาม ธรรมชาติเลยนะครับไม่ได้มีการเซตแต่อย่างใดนะเขาขึ้นของเขาเองด้วย เนี่ยเห็นไหมฮะต้นไม้กำแพงสีเขียวๆนะฮะสลับกับสีอิฐนะครับก็สวยเลยนะครับเป็นโบสถ์เก่าแก่เรียกว่า100 กว่าปีเกือบ200 ปี ถอดรองเท้าด้วยนะครับพอเข้าไปด้านในจะเป็นองค์พระพุทธรูปเก่าแก่เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้ข้างในกันเนาะ ตรงนี้ต้องถอดรองเท้านะ ต้องถอดรองเท้า โหทุกคนดูดิ ดูรากต้นโพรากต้นไม้อ่ะ อันแบบอย่างใหญ่เลยครับก้านอย่างใหญ่เลย แล้วก็ล้อมนะฮะเป็นมุมอย่างนี้เลยนะฮะเป็นมุมแบบผนังกำแพงเลยนะด้วยรากของเขาที่ใหญ่แล้วก็เลื้อยไปตามกำแพงนะครับทำให้เกิดเป็นรูปทรงตามลักษณะของตัวโบสถ์เลย ใหญ่โตนะครับเป็นกำแพงเลยดูดิ พอเข้ามาข้างในรู้สึกเย็นเลยนะฮะจากร้อนๆนะ แล้วก็เป็นช่องหน้าต่างก็คือตัวอุโบสถเนี่ยคือเหมือนกับเขาพังลงไปหมดแล้วอะนะครับก็จะเหลือแค่เป็นมุมต้นไม้แค่3มุมที่รากต้นไม้เขายึดเอาไว้นะครับที่ไม่ให้พังทลายลงไปเนาะยึดกับอิฐเอาไว้เลยก็จะเป็นหน้าต่างน่าจะเป็น อุโบสถที่มีความสูงเหมือนกันนะเพราะว่าเข้ามาด้านในเนี่ยรู้สึกว่าถ้าตีกรอบสี่เหลี่ยมของเขาเนี่ย น่าจะใหญ่เหมือนกัน ดูจากช่องหน้าต่างโบสถ์เห็นไหมฮะดูจากช่องหน้าต่างโบสถ์อะไรเงี้ยใหญ่ ดูดิ พอเข้ามานะช่องหน้าต่างกว้างมากนะครับในขณะเป็นหน้าร้อนอ่ะคือแต่ตัวอิฐน่าจะมีความชื้น เนี่ยดูดิสีเขียวๆขึ้นเต็มเลย เป็นทั้งสถานที่สำคัญแล้วก็เป็นที่ท่องเที่ยวได้ด้วยนะครับนอกเหนือจากนี้เนี่ยนะครับยังมีพระพุทธรูปด้านในเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะฮะ เนี่ยตรงนี้เป็นกำแพงโบสถ์หมดเลยนะที่เราเห็นต้นไม้ขึ้นน่ะ ที่เราเห็นต้นไม้ขึ้นนี่เป็นกำแพงโบสถ์หมดเลย ก็จะเหลือแค่ ช่วงด้านนี้มุมนี้เหลือแค่มุมนี้แล้วก็มุมด้านหลังที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้ นะครับที่ยังเห็นความหลงเหลือที่เป็นกำแพงโบสถ์เก่าสำหรับใครนะครับที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับก็จะมีพระพุทธรูปนะครับปางป่าเลไลก็เป็นพระพุทธรูปประจำวันเกิดสำหรับคนเกิดวันพุธกลางคืนอยู่ด้านหลังดุกนี้นะครับมากราบสักการะได้ ตรงนี้นะครับแต่เราพาไปดูบริเวณรอบๆด้านนอกกันนะครับเพราะด้านในก็นะร่มรื่นแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยจะ เป็นต้นมะกา ต้นมะกาเนี่ยนะครับมันจะเป็นลูกแบบกลมๆเนี่ยอันนี้ลูกของมันนะเขาเรียกต้นมะกา เป็นลูกกลมๆแบบเนี้ย เห็นไหมเหมือนลูกองุ่นเลย นะเหมือนลูกองุ่นเลยนะครับก็จะหล่นตามพื้นด้วยเนาะก็สรรพคุณของเขาก็คือแก้ปวดขาปวดข้อปวดเข่ากล้ามเนื้อนะครับเป็นยาได้ด้วยนะคือถ้ามาเห็นของจริงมันจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นเม็ดเหมือนเม็ดองุ่นเลยเป็นพวงลงมาเลยครับแต่ว่าเป็นเม็ดเล็กแบบเล็กเท่าเล็กกว่าเม็ดมะยมนะเล็กกว่าเม็ดมะยม เป็นยาได้ด้วยนะครับเห็นไหมเป็นพืชพันธุ์จากธรรมชาติแล้วก็สรรพคุณเขานี่คือช่วยรักษาโรคได้ด้วยอันนี้คือบริเวณรอบๆพระอุโบสถเก่าโบราณนะครับก็น่าจะมีรั้วอีกหนึ่งชั้นเนาะถ้าดูจากจินตนาการจากแผนผังเดิมตรงเนี้ยน่าจะเป็นขอบของเป็นรั้วของอุโบสถนะครับและด้านในจะเป็นตัวอุโบสถเห็นไหมฮะ ตรงนี้ก็จะมีการบูรณะไปแล้วเนาะแล้วก็เทปูนไปบ้างแต่ว่าตรงนี้จะเป็นของเดิมเลยที่ฝังอยู่กับดินเลยนะครับ นะเห็นไหม ทุกคนเห็นปะ แล้วด้านนอกเนี่ย ดูรากนะครับเขาก็จะเลื้อยขึ้นไปตามเนี่ยฮะอะไรที่เขาเกาะได้เขาก็จะเกาะขึ้นไปแบบนี้เลย นะฮะมีความเก่าแก่นะมีความเข้มขลัง มีความร่มเย็นอยู่ในตัวนะครับสามารถมาขอพรได้มา พักผ่อนได้นะครับตรงนี้วัดเขาร่มเย็นมากคืออยู่กับธรรมชาติจริงๆแล้วก็ด้วยการที่ว่าปลูกต้นไม้เข้าไปช่วยด้วยทำให้เกิดความร่มเย็นเพิ่มขึ้นไปอีกอันนี้ด้านนอกตัวพระอุโบสถนะครับตรงนี้ จะสวยมากนะครับกิ่งไม้ระโยงระยางและนี่ก็คือกำแพงที่เขาเรียกว่าไม่มีแล้วด้านฝั่งด้านหลังของอุโบสถไม่มีแล้ว ก็จะขึ้นเป็นมอสเป็นต้นไม้นะครับเป็นพืชสีเขียวหมดเลย แบบนี้เห็นปะ ดูดิขนาดไม่ใช่หน้าฝนแล้วก็ เหมือนแต่ว่าเหมือนมีความชื้นอยู่นะทุกคนเหมือนมีความชื้นอยู่ด้วย เห็นปะเขียวๆอ่ะ อันนี้เนี่ยตรงนี้สวยนะตรงนี้ขึ้นเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นก้อนเลยทุกคนเหมือนก้อนตะไคร่จับกันแล้วก็เนี่ยเหมือนมอสเขารวมตัวกันจับกันเป็นก้อนๆทำให้เกิดเป็นรอยปุ่มป่ำนะฮะ แต่มีความสีเขียวประกายด้วยนะ เหมือนมีความชุ่มของน้ำทั้งใบอ่อนแล้วก็ไอ้ที่มันสลายไปแล้วด้วยสวยอะทุกคนสวยสวยและตรงนี้น่าจะเป็นเสมาเก่าด้วยนะฮะเป็นฐานเสมาเก่า น่าจะเป็นฐานเสมาเก่าเลยทุกคน โอ้โหนี่มองจากด้านหลังไปนะครับสวยจริงๆเห็นปะสวยมากอะเวลาแดดเขาลงกระทบใช่ไหมครับ ก็ จะเรืองแสงแบบนี้เลย สวยงามมากครับ นี่คือด้านหลังพระอุโบสถนะจากด้านหลังก็ยังหลงเหลือ โอ้นี่ทุกคน ต้นเข็มสีเนี้ยดุกเห็น จำได้ล่าสุดก็คือ หลายปีมากๆแล้วที่บ้านที่ต่างจังหวัด คือถ้าอย่างเรามาอยู่ในเมืองไม่ค่อยเห็นแล้วถ้าเป็นต้นเข็มสีนี้นะดอกเข็มสีออกเหลืองไข่อะไม่ค่อยได้เห็นแล้วเห็นแต่สีแดงมันเป็นช่วงที่เราจำได้ก็คือเราช่วงที่เราเด็กแล้วเราก็เห็นสิ่งเนี้ยโตมาก็จะเห็นละต้นเข็มแบบนี้แล้วก็อยู่กับวัดเก่าแก่แบบนี้สวยมากเมื่อกี้เราดูประตูด้านหน้าไปแล้วอันนี้คือประตูด้านหลังนะครับก็ รากไม้ก็ขึ้นเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้หนาเท่าตัวซุ้มประตูด้านหน้านะครับตัวนี้จะเป็นรากไม้ธรรมดาเป็นรากไม้ธรรมดาแต่ก็ นะฮะประตูก็จะความสูงน่าจะเท่ากันแต่ว่าซุ้มยังอยู่นะซุ้มโค้งด้านบนยังอยู่แล้วก็คือคานของประตูก็จะเป็นเหมือนไม้แผ่นใหญ่ๆเลย น่าจะเป็นไม้เก่านะครับเป็นไม้เก่า แล้วก็กำแพงด้านหลังก็ยังเหลืออยู่กำแพงด้านหลังก็ยังหลงเหลืออยู่นะครับ นะอันนี้ก็คือรอบบริเวณพระอุโบสถเก่านะครับอายุ100 กว่าปี ถ้ามองจากตรงนี้ก็เป็นต้นไม้ขึ้นบนหลังคาเลย <laughs> เป็นต้นไม้ขึ้นไปข้างบน ก็มาได้นะครับคือไม่ได้เข้าไปในตัวเมืองหรือไม่ถึงตัวเมืองแล้วก็เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับคือเรามา ยูเทิร์นเขาเรียกว่าอะไรตรงหน้าบะหมี่โหน่งนิดเดียวนะฮะวัดก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับเข้ามาไม่ลึกก็จะเจอกับวัดเลขธรรมกิจ สวยงามนะวันธรรมดาคนไม่เยอะด้วยที่ต่อไปจะไปที่ไหนนะครับเดี๋ยวไปติดตามกัน